ซักฟอกแรกรัฐบาลยิ่งลักษณ์ผ่านฉลุยแต่คาใจสังคม
ไหนกับเจ้ากระทรวงเขาเสียหายผมให้สิทธิ์ครับ ท่านรัฐมนตรีการกลาโหมก็ได้สิทธิ์ท่านนครมัชฌิมก็ได้สิทธิ์เมื่อวานฮะเชิญท่านครับแต่ว่าเอาเฉพาะประเด็นเสียหายงั้นผมอนุญาตท่านนะ
ท่านประธานครับ ผมไม่ได้แทรกแซงแต่รู้ทันไง
พอแล้วครับพอแล้วครับ
แต่เห็นด้วยกับการช่วยเหลือเกษตรกรเขาจึงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารูปแบบของนโยบายนี้มันผิดเพราะมันเอื้อให้เกิดกระบวนการอย่างที่พวกกระผมอภิปรายไปเมื่อวานนี้ คำตอบที่เราอยากได้มากที่สุดจึงเป็นคำตอบที่เราอยากได้จากประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติเช่นเดียวกันกับกรณียางสิ่งที่เราติดใจก็คือท่านนายกนั่งอยู่หัวโต๊ะ เห็นว่าคนไปทำงานเนี่ยเอาเงินไปแล้ว 15,000 ล้าน ราคายางแทนที่จะขึ้นกลับตก ท่านได้มีแนวคิดวิธีการพิจารณาอย่างไร เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนว่าอยากจะขอให้ท่านได้ตอบตามประเด็นที่พวกกระผมได้ซักถามครับแล้วก็ประหยัดเวลาของสภาในเรื่องรายละเอียดที่พวกกระผมไม่ได้สอบถามขอขอบพระคุณครับ
และการที่ถูกที่กล่าวหาดิฉันว่า ทำตัวลอยตัวเหนือปัญหา ฉันก็ขออนุญาตบอกว่าข้อกล่าวหานี้ไม่เป็นความจริงแต่ประการใดค่ะ เพราะคำว่าลอยตัวนั้น ต่างกับคำว่าไม่รับผิดชอบ เพราะเราทำงานกับคณะรัฐมนตรีทำงานร่วมกันค่ะ ทำงานเป็นทีมเวิร์คค่ะ และก็เป็นความรับผิดชอบภายใต้บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและพรบบริหารราชการแผ่นดินร่วมกันค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะในฐานะที่ดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่เป็นผู้ที่มอบและกำหนดนโยบายต่างๆ ก็ไม่ได้ก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติงาน ที่เป็นงานของรัฐมนตรีหรือข้าราชการประจำแต่ใดๆ และต้องขอเรียนว่าแต่ละตำแหน่งนั้นมีอำนาจหน้าที่ของตนเองที่ถูกกำหนดไว้ และยังมีระเบียบบริหารและข้อบังคับที่เป็นวิธีปฏิบัติอยู่แล้วในแต่ละหน่วยงาน ดังนั้นตลอดเวลาของการอภิปรายใน3วันที่ผ่านมา ไม่ได้เป็นการอภิปรายโดยนโยบายเป็นส่วนใหญ่ แต่เป็นการอภิปรายที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่ลงไปในละเอียดการปฏิบัติงานของรัฐมนตรีและของฝ่ายข้าราชการประจำ แต่แน่นอนค่ะการที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ที่จะให้ตอบทุกเรื่องนั้น ย่อมไม่สามารถทำได้ ซึ่งท่านผู้นำฝ่ายค้านในฐานะที่ท่านก็เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีท่านก็เห็นด้วยเช่นกันว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้รู้ทุกเรื่อง จึงต้องขอให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนั้นได้ตอบข้อชี้แจงต่อรัฐสภาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ แม้ว่ารัฐมนตรีหรือผู้เกี่ยวข้องไม่มีโอกาสได้ตอบทั้งหมดดิฉันก็จะขอให้คณะรัฐมนตรีนั้น ชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ
ขออนุญาต ตรวจสอบองค์ประชุมครับพร้อมใช้สิทธิ์ แสดงตนได้เลยครับ ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับใครยัง ไม่ได้แสดงตนครับ ไม่มีนะครับส่งผลได้เลยครับ จำนวนผู้เข้าประชุมครับ485ท่านนะครับ ครบองค์ประชุมผมขออนุญาต ขอมติเลยนะครับ ท่านคุณยอดครับจะหารือใช่ไหมฮะ ไหนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับบุญยอดสุขินไทยประชาธิปัตย์บัญชีรายชื่อครับเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานเช็คองค์ประชุม 485 ขณะนี้มีคนมาลงชื่อท่านดูที่จอสิครับ 480 คนครับเป็นความผิดพลาดไหมครับ
ท่านสมาชิกที่ยังไม่ได้ลงชื่อนะครับกรุณาไปลงชื่อด้วยนะครับ กรุณาไปลงชื่อด้วยนะครับ มติครับ เห็นด้วย159ครับ ไม่เห็นด้วย308งดออกเสียง4นะครับไม่ลงคะแนน9ครับ
บทเรียนที่ผ่านพ้นสู่ก้าวต่อไปของภาคประชาชน ฟันธงแบบตรงไปตรงมา กับนายพลคนกล้าพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนในรายการสู้เพื่อบ้านเมือง
ใครจะรู้ว่าท้องนากล้าสร้างในพล เพราะความขัดสน ปั้นโคลนจนเป็นทหาร ก็เป็นไปแล้วเขาเป็นด้วยจิตวิญญาณ ตั้งปณิธาน ชีวิตให้เดินตามรอยพ่อ จากท้องนา แม่จ๋าไม่ต้องเป็นห่วง ลูกเป็นผลพวง แห่งความอดทนไม่ท้อ ทองแท้ไม่กลัวไฟ กลัวตายไม่ใช่ลูกพ่อ ทำการใหญ่สานต่อ ปกปักรักแผ่นดินไทย คือนายพลคนกล้า เลือดอโยธยาเข้มข้น คือทอทหารอดทน ที่ปกครองลูกน้องด้วยหัวใจ ทั้งรวมทุกข์รวมสุข ร่วมฝ่าฟันร่วมเป็นร่วมตาย เขาคือลูกผู้ชายที่หาได้ยากเย็นในแผ่นดิน วใจ ทั้งรวมทุกข์รวมสุข ร่วมฝ่าฟันร่วมเป็นร่วมตาย เขาคือลูกผู้ชายที่หาได้ยากเย็นในแผ่นดิน ใครจะรู้ ว่าท้องนากล้าสร้างในพล ถึงแม่แดดฝน สาดโคลนให้เปื้อนมนทิน ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟ ไม่มอดไม่สิ้น
ความกล้าหาญจะไม่มีวันดับสิ้น กับนายพลคนกล้า พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน
เราชีวิตเราก็ผ่านมาถึงขั้นนี้แล้ว รับราชการก็มาจนถึงที่สุดแล้ว ก็ขอฝากงานให้กับแผ่นดิน ขอทำคุณให้กับแผ่นดิน ผมตั้งหลักอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชน เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ผมจะไม่ยอมเลยนะครับ ใครมาถามว่าเอ๊ะเป็นข้าราชการประจำทำไมอย่างนี้ ผม ขอทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินรวมถึงผู้ที่ได้ไปช่วยกันเสียสละทำภารกิจเพื่อบ้านเพื่อเมืองทุกท่านนะครับพบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพฤหัสบดีกับสาระการเมืองเชิงตรวจสอบ การบริหารราชการแผ่นดินการตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชัน ต่อต้านการลงทุน ที่ขาดธรรมาภิบาลเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน ให้ได้รับการแก้ไขความเดือดร้อน ซึ่งวันนี้ท่านก็จะได้พบกับท่านนายพลคนกล้าท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับสวัสดีครับ อีกท่านหนึ่งที่มาร่วมสนทนาด้วยถือว่าเป็นท่านเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาเป็นคนตรงไปตรงมานะครับท่านการุณสายงามครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณท่านมากนะครับที่สละเวลามาช่วย ท่านนายพลในการที่จะ ให้ข้อเท็จจริงกับประชาชนเพราะวันนี้มีประเด็นสำคัญที่พี่น้องก็สอบถามเข้ามาเยอะนะครับโดยเฉพาะเรื่องก้าวต่อไปของการเมืองภาคประชาชน ซึ่งแน่นอนต้องอาศัยประสบการณ์ของผู้ที่ตกผลึกทางการเมืองมาช่วย บอกความจริงนอกเหนือจากความคิดเห็นทางวิชาการ โดยเฉพาะประเด็นสำคัญในเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งเป็นอาวุธของฝ่ายค้านในการควบคุมรัฐบาลดูเหมือนว่าวันนี้ไร้ประสิทธิภาพโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็อยากจะเริ่มต้นที่ เรื่องสำคัญที่ทางเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนปลื้มปิติยินดีนะครับคือ เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเผย ในหลวงยังทรงงานอยู่ โดยไม่ซ้ำโครงการรัฐบาลเพราะประชาชนยังยากจนอยู่ เมื่อไม่มีเสรีภาพก็เป็นประชาธิปไตยไม่ได้ ชี้ถ้าไม่มีแผ่นดิน จะมีประเทศได้อย่างไรส่วนปัญหาด้านความมั่นคงเป็นปัญหาซ่อนเร้นต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอ เผยมูลนิธิใช้การพัฒนาเพื่อนำไปสู่ชัยชนะ และพระองค์ขอนำทัพเอง ส่วนปัญหาไฟใต้แนะต้องใช้แนวทางพิเศษ ใช้อาวุธไม่มีทางสำเร็จ ท่านสุเมธเลยเผยว่า ในหลวงขอนำทัพแก้จนเชื่อ ปากท้องอิ่มเป็นประชาธิปไตยได้ ฟังตรงนี้แล้วท่านเริ่มต้นที่ท่านการุณดีไหมครับ ท่านไปปลีกวิเวก <laughs> ไปทำอาชีพเกษตรกรรม ฟังสิ่งที่ เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาได้เปิดเผยณวันนี้นี่ท่าน มองยังไงครับ
นะก่อนจะลุยท่านการุณนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
ในชีวิตผมเลย
ครับ
ที่มาออก โทรทัศน์ พร้อมท่านการุณ
ครับ
ไม่เคยเลยครั้งแรกจริงๆครับ
ครับ
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่านักรบภาคประชาชนธรรมดาผมเจอท่านการุณเนี่ยก็ต้องตอนที่ท่านโดนก้อนหินขว้างศีรษะบนเวทีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังสุดเจอแก๊สน้ำตา
ใช่แกหลังสุดแก๊สน้ำตา
ครับ
ท่านเป็นนักต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆตัวท่านเองเนี่ยโดนทุกครั้งนะครับ
ครับ
จนกระทั่งเขาพูดกันว่า ถ้ามีการปะทะที่ไหนอยู่ตรงท่านการุณละโดนแน่นะครับ แม้กระทั่งท่านไม่อยู่เนี่ย น้องเขย
ครับ
สารวัตรจาบ ไปซะแล้ว
ครับ
โดนตุ้มเดียวนะน้องเขยนะครับ ก็ท่านต่อสู้มาเสียสละมาทุกอย่างเป็นนักต่อสู้ภาค ประชาชนจริงๆผมได้ไป
ครับ
ดู การ ว่าความของท่าน ในศาล ยอมรับครับว่าสุดยอดเพราะชีวิตผม
ครับ
เรียนท่านได้เลิกเลยถึงแม้ไม่ได้เรียนกฎหมายแต่อยู่ในศาลก็น้องๆทนายความเลยเป็นสิบสิบคดี
เพราะไปทำหน้าที่บ่อย
ครับเป็นสิบสิบคดีเลยก็
ครับ